ครับวันนี้มาที่ อำเภอธาตุพนม นะครับ ก็ตอนเย็นก็มาเดินตลาดโต้รุ่งที่อำเภอธาตุตำบลพระธาตุพนมอำเภอพระธาตุพนมนะครับนี่ นี่อาหารมี ลูกชิ้นก็มีนะครับนี่ก็พวก ผักอาหารสด มีหมด อย่างเลยนะครับนี่ นี่คือ แคบหมู นะครับนี่ นี่นะครับนี่ ของกินเยอะแยะมากมายเลยนี่ อ่านี่ชูชิ นี่ ชิก็มีนะไส้กรอกอีสาน นี่นะครับขออนุญาตหน่อยนะครับไส้กรอกอีสานนะครับนี่ครับ โอ้นี่ คอหมู อบถัง นะครับ โอ้โหนี่ตลาด ครับ อาหาร สำเร็จก็มีนะครับเยอะแยะเลยนะครับนี่ อาหารสำเร็จ เยอะแยะเลยอาหารสำเร็จ ข้าวจี่ก็มีหมกไข่ปลาหมกเครื่องในหมกหน่อไม้ โอ้ข้าวจี่
น่ากินมาก
ข้าวจี่น่ากินมากเลยนะครับนะครับโอ้นี่ครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับ ขนมหวานก็มีนะครับนี่ขนมหวาน
ทำทีหนึ่งก็สองถาด
ขนมหวานนะครับ
ใส่บาตรถึงจะได้เพราะว่า
เยอะแยะเลยนะครับนี่ ตลาด ตลาดโต้รุ่ง อ่า
นครพนม
ธาตุพนม นะครับ ครับผมอันนี้คือเนื้อโคขุนใช่ไหมครับ เนื้อโคขุนอำเภอธาตุพนมนะครับนี่ครับ โอ้ ย่างแน่น่ากินมากขายไงครับนี่ โอ้ไม้ละสิบบาทเป็นเนื้อโคขุนนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องในเหรอ
เครื่องในค่ะ
โอ้นี่เครื่องในแล้วก็ไอ้ขาวๆนี่คืออะไรอ่ะ
ไข่ลูกลอกจ้ะ
โอ้นี่คือ
ต้องมาแวะโคขุนสอทอโอเล่ธาตุพนม
โอ้นี่คือคือท่านสทนะครับสทโอเล่ใช่ไหมครับ นะครับสทโอเล่นะครับมาที่ธาตุพนมก็คือมาแวะได้นะครับที่อำเภอธาตุพนมนะครับจังหวัดนครพนมนะครับ
หวานน้อย
อันนี้คือเต้าหวยน้ำขิงนะครับร้านอะไรครับนี่
บ่มีชื่อร้าน
ไม่มีชื่อร้านนะครับคนรูปหล่อๆขายที่อำเภอธาตุพนมนะครับนี่ เต้าหวยน้ำขิงมีน้ำเต้าหู้นะครับ อันนี้เต้าหวยนะครับ สูตรของเราเองไหมครับนี่
แม่นครับ
สูตรของเราเองนะครับเนาะขายมานานยังครับนี่
อ่ะ
โอ้คนขายของคนขายของ โอ้นี่ครับเพิ่นใส่เครื่องให้เรียบร้อยเด้อครับน้ำเต้าหู้เต้าห้วยนี่
โอเค
มากินได้เด้อครับนี่แต่ว่าปลาต้องโขไปซื้อทั้งนานบ่ครับ
แม่น
โอ้ครับผมได้เลยครับขอบคุณครับ
ธาตุพนม ไม่ใช่ของ
อันนี้อันนี้ขนมปังขนมขนมปังฝรั่งเศส
ค่ะ
ข้าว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 จี่ปาเต๊ะนะครับโอ้นี่ข้าวจี่ปาเต๊ะ อันนี้คืออันนี้คืออะไรครับนี่
ใส่ซอสเลยแม่ อันนี้คือ คืออันนี้คือไส้หมูยายได้หรอวะ
โอ้
โอ๊ยตายแล้วเอาไปให้เลยได้
โอ้คุณแม่ขายขายมานานยังครับนี่
ขายมาจะยี่สิบสามสิบปีแล้วค่ะ
โอ้ขายมาสามสิบปีนะครับร้านนี้มี
ตั้งแต่ตั้งแต่ลูกยังไม่ได้ยังไม่ได้เกิดแต่นี่ลูกจบปริญญาโทแล้ว
โอ้
Oh, wow!
นี่แหละครับข้าวจี่ปาเต๊ะหรือว่า หรือว่าขนมปังฝรั่งเศสที่อำเภอธาตุพนมนะครับผม